ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
คลื่นหยวนมหาศาลกระจายในท้องฟ้าระยะไกล ร่างแสงสองร่างฉวัดเฉวียนไปมาพร้อมกับปล่อยคลื่นพลังเกรี้ยวกราดและดุดัน ในที่สุดก็ปะทะกันเสียงดังสนั่นต่อหน้าสายตานับไม่ถ้วนที่มองมาด้วยความรู้สึกหลากหลาย เสียงฟ้าคำรามดังขึ้นฉับพลันขณะที่ทั้งคู่ปะทะกัน ระลอกคลื่นหยวนลูกแล้วลูกเล่าที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากระจายออกไป สองร่างกระเด็นถอยหลังเท้าเหยียบย่างบนอากาศก่อนจะทรงตัวได้ หยวนช่างสะบัดแขนเสื้อไล่พลังจู่โจมออกไปจนหมด ดวงตาจับจ้องเฉินขุยที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกับยิ้มบาง นานมากแล้วที่เราประมือกันแต่ฝีมือของเจ้าก็พัฒนาขึ้นแค่เนี้ยเองนะ ก็เหมือนกันนี่ เฉินขุยกำมือ คลื่นหยวนสีเทาดำลอยอนรวมตัวขึ้นบนฝ่ามือ เขาเหลือบมองหยวนชางอย่างเฉยเมยก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ดูเหมือนศิษย์สำนักเต๋าจะสู้สำนักหยวนเหมินไม่ได้ หยวนชางมองเบื้องล่างด้วยรอยยิ้ม เห็นชัดว่าในการต่อสู้สำนักหยวนเหมินมีฝีมือเหนือกว่า เฉินขุยขมวดคิ้วมองไปตรงที่ชิงฐานอยู่ ความกังวลฉายในดวงตาเมื่อเห็นหญิงสาวเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้น9 2คนตามลำพัง แม้เขาจะรู้ว่าศิษย์น้องมีทักษะบางอย่าง แต่เขาก็คงจะถูกอาจารย์ด่าหูชาแน่นอนหากเกิดอะไรขึ้นกับนางที่นี่ ดูเหมือน ถ้าต้องจัดการเจ้าก่อน ดวงตาของเฉินขุยเป็นประกายขณะเอ่ยช้าช้าชื่อเสียงของสำนักหยวนเหมินคงจะสะดุดครั้งใหญ่หากเขาเอาชนะหยวนชังได้ แน่ใจหรือว่าจะทำได้ รอยยิ้มที่เล่นฉาบบนริมฝีปากของหยวนชางพร้อมกับหัวเราะ เฉินขุยไม่พูดทำเพียงถลกแขนเสื้อขึ้นช้าๆเส้นสายสีดำหน้าประหลาดซึมออกมาจากใต้ผิวหนัง เพียงเสี้ยววินาทีก็ทำให้แขนทั้งคู่กลายเป็นสีดำราวกับหมึก เล็บมือแหลมคมครอบด้วยแสงสีดำขณะที่ปล่อยไอเย็นเยือกประหลาดออกมาเบาบาง ดวงตาของหยวนชางหรี่ลงเมื่อมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ความเย็นเหยียบยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีกหลายส่วน ผังถงมีท่าทีเกรี้ยวกราด กำปั้นปกคลุมด้วยคลื่นหยวนซัดลงกลางอกของศิษย์สำนักหยวนเหมินเต็มแรง พลังดุดันและเหี้ยมโหดส่งผลให้แผ่นอกอีกฝ่ายยุบลง จากนั้นพ่นเลือดสดๆออกมาคำหนึ่งร่างร่วงพลอยลงกับพื้น ศิษย์พี่ผังระวัง เสียงร้องฉับพลันดังขึ้นข้างหลังเมื่อผังถงซัดหมัดปลิดชีพศิษย์สำนักหยวนเหมินจากนั้นหัวใจเขาก็เต้นไม่เป็นสำร่างรีบเคลื่อนไปทางซ้ายดาบแสงคมกริบเฉือนผ่านที่แขนของผังถงเกิดรอยแผลฉกรรจ์ลึกจนเห็นกระดูก เลือดสดสดพุ่งกระฉูดทันทีเมื่อดาบแสงคลาดจุดตายของพังถงอีกฝ่ายก็ก้าวมาข้างหน้าด้วยสีหน้ามืดมนดาบในมือดังอสรพิษพุ่งเข้าตรงลำคอของผังถงอีกครั้งร่างหนึ่งทะยานจากเบื้องหลังของผังถงขณะที่แสงดาบพุ่งออกมา ใบมีดขนาดใหญ่เหวี่ยงราวกับกังหันสกัดดาบแสงจากศิษย์สำนักหยวนเหมินไว้ได้จากนั้นก็แทงไปข้างหน้าศิษย์สำนักหยวนเหมินกระอักเลือดออกมาพร้อมกับถอยหนีศิษย์พี่ผังเป็นอะไรไหม เจียงเฮายืนหลังชนกันกับผังถงพลางปาดคราบเลือดบนใบหน้าพร้อมกับถามไม่เป็นไรขอบใจผังถงส่ายหน้าหมุนเวียนคลื่นหยวนมาห้ามเลือดที่ไหลจากท่อนแขนไว้ดวงตากวาดไปรอบๆแล้วก็มีท่าทีสลดลง ความแตกต่างด้านพลังของทั้งสองสำนักเริ่มแสดงให้เห็นมากขึ้นจากการต่อสู้ดุเดือดดำเนินต่อเนื่องศิษย์สำนักเต๋าบางคนแสดงอาการว่าคลื่นหยวนในร่างใกล้หมดแล้วสถานการณ์ไม่ดีเลย เจียงเฮามีสีหน้าขรึมลงออกความเห็นเสียงต่ำแม้แต่ศิษย์ฝีมือโดดเด่นอย่างพวกเขายังได้รับบาดเจ็บดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของศิษย์คนอื่นๆจะร้ายแรงยิ่งกว่าผังถงงบยักหน้า แต่ทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันถึงจุดที่ไร้การควบคุมและไม่มีทีท่าจะหยุดได้ถ้าหลินต้งไม่กลับมาดูเหมือนเราจะต้านรับได้อีกไม่นานแล้ว ศิษย์พี่เซี่ยวเซี่ยวกับศิษย์พี่หวังเยี่ยนก็คงแค่หยุดหลิงเจินกับเหลยเชี่ยนได้หยุดพูดไร้สาระหลินต้งจะต้องมาทันผังถงขมวดคิ้วตะเบงเสียงดุเขากำลังจะโจมตีจู่ๆก็มีท่าทีเปลี่ยนไป ใบหน้าแหงนเงยหน้ามองจุดสูงบนท้องฟ้าคลื่นพลังมหาศาลปลดปล่อยออกมาจากจุดนั้นระลอกคลื่นยิ่งใหญ่มากดังนั้นจึงเป็นที่ดึงดูดสายตาของคนนับไม่ถ้วน จากนั้นทุกคนก็เห็นว่าแขนสีดำของเฉินขุยปล่อยลำแสงสีดำออกมาท่ามกลางคลื่นหยวนสีเทาดำบนท้องฟ้าคลื่นพลังรุนแรงจริงๆเฉินขุยกำลังจะใช้ไม้ตายแล้วดูเหมือนเขาต้องการจะกำจัดศัตรูโดยเร็วแต่หยวนชังก็ใช่ว่าจะโค่นได้ง่ายๆสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่บนท้องฟ้า พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ตรงนั้นจะเป็นตัวชี้ผู้ชนะในสงครามของทั้งสองสำนักครั้งนี้ ไม่ว่าเฉินขุยหรือหยวนชางจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก็จะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อพรรคพวก แสงสีดำมหึมารวมตัวกันด้านหลังเฉินขุย ครู่ต่อมาดวงตาก็สาดประกายคมกล้า เขาก้าวย่างมาข้างหน้าขณะที่มือกลายเป็นกรงเล็บ ต่อมาก็คว้าร่างหยวนชางผ่านมิติที่อยู่ไกลออกไป กรงเล็บพูดรัตติกาล น้ำเสียงทุ้มลึกดังออกจากปากของเฉินขุย จากนั้นเสียงกรีดร้องราวเสียงเพรียกของวิญญาณนับไม่ถ้วนก็ดังขึ้นบนฟ้า แสงสีเทาดำขนาดมหึมารวมตัวกันเปลี่ยนเป็นกรงเล็บปีศาจร้ายขนาดร้อยศอก ลมกระโชกแรงพัดออกมาจากกรงเล็บนี้ กรงเล็บมืดมนพุ่งผ่านมิติว่างเปล่าพร้อมคลื่นพลังดำมืดน่าสะพรึงตะปบเข้าที่หยวนชางอย่างรุนแรง ฮ่าฮ่านี่หรือทักษะที่เจ้าภาคภูมิใจมาก ดีแล้ววันนี้ข้าจะทำลายวิชาของเจ้าต่อหน้าทุกคน หยวนชางมองกรงเล็บที่เคลื่อนมาใกล้พร้อมกับคลื่นพลังน่ากลัวแต่ไม่ได้คิดหลบหนีแต่อย่างใดเขากลับระเบิดหัวเราะออกมา เวลาเดียวกันคลื่นหยวนมหาศาลก็กรีดออกมาราวกับคลื่นยักษ์ที่เบื้องหลัง คัมภีร์หยวนตี้มือลมปราณสวรรค์ หยวนชางเอื้อมมือกำแน่นพร้อมกับหัวเราะเสียงดัง คลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังผิดปกติกรีดร้องที่เบื้องหลัง เปลี่ยนเป็นมือพลังหยวนยักษ์ขนาดหลายร้อยศอกต่อหน้าสายตาตกตะลึงนับไม่ถ้วน คลื่นพลังน่ากลัวที่สามารถสะเทือนโลกได้เหมือนจะรวมตัวกันอยู่ที่มือขนาดยักษ์นี้ อึดใจที่มือพลังหยวนยักษ์ก่อตัวขึ้นก็บดบังแสงตะวันเอาไว้ จากนั้นก็ตกลงมาอย่างรุนแรง พุ่งเข้าปะทะกับกรงเล็บมืดมนต่อหน้าสายตามากมาย เสียงฟ้าคำรามสนั่นหวั่นไหวเมื่อเกิดการปะทะกัน กรงเล็บกับมือใหญ่ปล่อยคลื่นพลังบ้าคลั่งออกมาบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องขณะทำลายล้างซึ่งกันและกัน แต่เห็นได้ชัดว่าพลังของทั้งสองสูสีกัน ดังนั้นไม่ว่าคลื่นพลังจะป่าเถื่อนและดุดันเพียงใด ก็ไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบไปกว่ากัน ลองเชิงสินะ ทุกคนพึมพำออกมาขณะมองการประมือกันบนท้องฟ้า หยวนชางเหมือนจะได้ยินเสียงพึมพำนั่นด้วย ทันใดนั้นแววถักถางก็ฉายขึ้นในดวงตาขาว รอยยิ้มประหลาดบนริมฝีปากกว้างขึ้น เฉินขุยข้าบอกแล้วว่าเจ้าจะต้องเสียใจ หยวนชางมองเฉินขุยแล้วหัวเราะเบาๆมือวาดกระบวนท่าแปลกประหลาดอย่างรวดเร็ว ภาพสัญลักษณ์เปลี่ยนไปมามองเห็นสัญลักษณ์ลึกลับปรากฏบนหน้าผากของหยวนชางอย่างเลือนราง สัญลักษณ์วิญญาณสถิตเรอะเฉินขุยสังเกตเห็นสัญลักษณ์บนหน้าผากของหยวนชาง ทันใดนั้นม่านตาก็หดเกร็งพร้อมกับใบหน้าสั่นไหวเขาไม่คิดเลยว่าหยวนชางจะมีสัญลักษณ์วิญญาณสถิตด้วย เห็นหรือยังล่ะหยวนชางมองสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วของเฉินขุยรอยยิ้มประหลาดก็ฉายความเหี้ยมเกรียมทันใดนั้นสัญลักษณ์บนหน้าผากก็ส่องประกายออกมารัศมีของหยวนชางเจิดจ้ามากขึ้นอีกหลายส่วน ขณะที่รัศมีของหยวนชางลุกโชติช่วงมือหยวนมหึมาก็แข็งแกร่งมากขึ้นมันขยายขนาดกำรอบกรงเล็บมืดมนไว้แน่นพลังน่ากลัวถูกปลดปล่อยออกมาจนเกิดรอยแตกขึ้นที่พื้นผิวของกรงเล็บทันทีสลายซะหยวนชางร้องเสียงเย็น จากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงลั่นขึ้นในอากาศกรงเล็บถูกขยี้รุนแรงอึกเฉินขุยร้องครางจากลำคอเมื่อกรงเล็บพูดรัตติกาลถูกทำลายสีหน้าซีดเผือดข้าให้โอกาสเจ้ามีชีวิตแต่เจ้าปฏิเสธ ดังนั้นอย่าหาว่าข้าไร้ปราณีความโหดเหี้ยมพุ่งขึ้นในดวงตาหลังจากที่หยวนชางเป็นฝ่ายได้เปรียบเขาก้าวเท้าไปข้างหน้ามือหยวนก็แหวกผ่านอากาศตะปบเข้าที่เฉินขุยอย่างรุนแรงเงาปิดกั้นทางหนีของเฉินขุยทุกทาง จากนั้นมือยักษ์ก็ฟาดเข้าที่ร่างอย่างไร้ปราณีต่อหน้าสายตาตกตะลึงเสียงต่ำลึกส่งผลให้หัวใจของทุกคนสั่นไหวแสงสีดำพุ่งลงมาจากท้องฟ้ากระแทกกับพื้นดินพลังรุนแรงทำให้พื้นยุบเป็นหลุมลึก สีหน้าของเฉินขุยซีดเผือดรุนแรงขณะที่นอนอยู่ก้นหลุมหน้ากากแตกออกเป็นลายเผยให้เห็นผิวหน้าซีดเผือดเลือดไหลออกจากร่างเห็นชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้น้อยเลย ใบหน้าของหยวนชางเหี้ยมโหดขณะมองเฉินขุยที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของตนเขาหัวเราะเสียงกร้าวกระบี่โลหะสีดำปรากฏในมือที่กำแน่นต่อมาใบมีดคมกริบก็พุ่งตรงไปที่ศีรษะของเฉินขุย ชัดว่าเขาตั้งใจฆ่าอีกฝ่ายให้สิ้นซากแต่เสียงพิณกลับดังขึ้นเมื่อกระบี่อยู่ห่างจากเฉินขุย100 ศอกขณะเดียวกันคลื่นเสียงสีแดงสดก็เคลื่อนที่มาจากระยะไกลสกัดแสงกระบี่เอาไว้ ดวงตาของหยวนชางเย็นเยือกเมื่อเห็นการขัดขวางเขาเบนสายตาไปมองก็เห็นแสงเรืองสีแดงสดพุ่งเข้ามาจากที่ไม่ไกลนักหญิงสาวคนหนึ่งถือพิณสีแดงสดใช้สายตาเย็นเยือกจ้องเขม็งเขา แม่ทัพแห่งสำนักหยวนเหมินสองคนล้มฟุบอ่อนแรงอยู่บนพื้นขนาดการรวมพลังของพวกเขายังพ่ายแพ้อิ่งวนฮวนที่มีพิณหงเพลิงสวรรค์และยิ่งเมื่อนางพัฒนาขุมพลังมาถึงระดับเนี่ยผ่านขั้นเก้า นางก็มีพลังเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนอาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์สินะหยวนชางเหลือบมองพิณหงเพลิงสวรรค์ในมืออิ่งฮวนฮวนจากนั้นก็เสยะยิ้มเจ้าคิดว่าจะสู้กับข้าได้โดยใช้ของสิ่งนั้นหรือ อิ่งหวนหวนทะยานขึ้นไปบนฟ้านางมองเฉินขุยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ขบฟันขาวแน่นแสงเรืองสีฟ้าเย็นเยือกฉายในดวงตากลมโตในที่สุดนางก็นั่งลงดูจากท่าทีแล้วนางตั้งใจที่จะหยุดหยวนชังไว้ฮ่าฮ่า สำนักเต๋าไม่มีใครแล้วจริงๆหรือ กระทั่งสาวน้อยก็ยังต้องแสดงฝีมือหยวนชังส่ายหน้าเอ่ยถากถางเมื่อเห็นยังมีข้าอีกคนเสียงของหยวนชางเพิ่งจะดังขึ้นเสียงตะโกนเย็นเยือกก็แทรกขึ้นมา จากนั้นทุกคนก็หันไปมองหญิงสาวในชุดดำในมือถือเคียวสีดำพุ่งตรงมาปรากฏตัวอยู่ข้างๆอิ่งหวนหวนร่างระหงนี่ก็คือชิงฐานที่เอาชนะสองแม่ทัพแห่งสำนักหยวนเหมือนเรียบร้อยหญิงสาวทั้งสองถึงจะอายุน้อย แต่ความสำเร็จในการต่อสู้ที่ทำไว้เหนือชั้นจริงๆอาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์อีกชิ้นเรอะดวงตาของหยวนชางเย็นเยือกลงอีกเมื่อมองชิงฐานม่านตาหดเกรงกวาดไปทั่วเคียวสีดำในมือบาง ทั้งบริเวณสายตานับไม่ถ้วนมองไปที่ภาพนี้ด้วยความทึ่งพวกเขาไม่คิดเลยว่าจอมยุทธที่ก้าวออกมาหยุดหยวนชางจะเป็นสาวน้อยงดงามสองคนนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ